ชอบอันไหนสายรีดใช้ได้เปล่า นะครับเด็กๆขอเหยื่อปลอมมาไว้ เห็นคอมเมนต์ในคลิปนะครับ ปลานิลนะครับเดี๋ยวจะลองยิงปลานิลดู โดนนะครับโดนสายวิ่งไปแล้วครับปลานิล ก็เข้าดีอยู่นะครับ หัวเข้ากลางตัว ขาดไปเลย โอ้ โดนยังไงของมันวะ ปึ๊ดเดี๋ยวขาดเลย เนื้อขาดไปเลย ปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่ นู่นฝั่งนู้น โอมานี่แล้ว นี่ครับผม นี่ครับผม ปลานิลใหญ่นะครับ โดนแล้วนะครับน้าหนึ่งคอยซ้ำให้หน่อยครับผมวิ่งครับวิ่งวิ่ง ปลานิลแดงโล่เลยครับโดนแล้วครับ เดี๋ยว วิ่งนะครับวิ่งนะครับ โอ้โห แดงไม่ใช่เลือดนะครับสี สีของปลา น่าจะดีอยู่ <laughs> โอ้ยหลุดหลุด โอ้โห เฮ้ยล่วงไปเลย ไม่อยู่ไปแล้ว มันก็ดูมันเข้าลึกอยู่นะแต่มันติดกิ่งไม้ อือหือช็อตนี้พลาดเลยครับ ปล่อยปลาลุงจะเรียกนะหนึ่งมาซ้ำก็ดีแล้ว
กลัวเสียปลา
โดนไหมเนาะปลาช่อน ขึ้นมาตอนเผลอครับ โดนอยู่ครับ เฮ้ย ยังไงเอาโดนนะครับโดนโดนโดน วิ่งอยู่ครับ ขึ้นตอนเผลอเลยไม่ได้กดกล้องเลย มันอาการจะขึ้นเร็ว ไซส์ก็พอดีนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็ก <laughs> ค่อนข้างเล็กครับ ไซส์หนึ่งขีด เข้าการคอเลยครับ ดิ้นน้อย มุมสูงกันครับผมเจอปลานิล ขนาดใช้ได้เลยครับ อุ้ยสูงไปครับ ไม่เผื่อ โดนนะครับโดนโดนไอช่อน ช่อนน้อย ช่อนน้อยแอบอยู่ในกอไผ่ แดดเดียว ชอบอันไหนสายรีดใช้ได้เปล่า
ได้
นะครับเด็กๆขอเหยื่อปลอมมาไว้
ไม่พี่
เห็นคอมเมนต์ในคลิปนะครับ
จอยิมมี่อะครับ
เอามาให้น้องใช้ ต้องเอาผักบุ้งมาใส่ก้านผักบุ้งมาสวมอันนี้ก็แล้วก็ไปใส่กับเบ็ดมันจะเป็นกาดเลย เวลาปลากัดผักบุ้งมันก็จะแตกออก
เนี่ยพี่ยิงไว้ปลา
<laughs> ปลาทองใครหลุดออกมา
ไม่ใช่ปลาทองปลาคาร์ฟพี่
ปลาคาร์ฟเหรอ
ใช่
มันมาจากไหนอะ
จะช่วงกิโล
ได้ไหมโต้ไหนปลาฝากพี่น้องอะโต้
อยู่บ้าน
ดึงลงไปลูกเดี๋ยวเดี๋ยวนั้น
อยู่บ้าน
เพื่อนที่โรงเรียนมีปะ บอกให้ไปติดตามนะเดี๋ยวอยากได้อะไรเดี๋ยวไปบอกนะแล้วเดี๋ยวถ้าน้ามีนะจะเอามาให้ นี่นั่งคิดอยู่ว่าจะเจอไหมน้อมา <laughs> แบ่งกันใช้ลูกลูกหนอนยางอะเยอะมากเลย ใช้เป็นปะ
เป็นเป็น
ถ้าใช้เป็นเดี๋ยวจะเอามาให้
เอาผักบุ้งเสียบตรงนี้ใช่ป่ะพี่
เออมันมีตัวเบ็ดแบบผักบุ้งเสียบที่เป็นรูรูเล็กๆเห็นปะก้านเล็กๆมันอะเสียบเข้าไปในนี้ให้มันเลยมานี้แล้วก็เสียบเข้าไปหากลับไปหาตัวเบ็ดอะมันก็จะเป็นกาด เวลาขว้างไปอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ติด
ฉีกกูได้แล้วอะเตะแค่คันกูอะ
<laughs> มัน
ไปบ้านแล้ว
สายเลดอะลูก
<laughs> ขับเลยได้เรา
อันนี้คือสายอะไรนะดูดิ
ขายที่
สายในลอกอะ อ๋อ พี อี มันเส้นใหญ่ไงมันตีไม่ค่อยออก
เดี๋ยวเราก็ด้วยดิ
ต้องเปลี่ยนเป็นเส้นเล็กอะลูกมันจะออกดี
ครับ
ครับ มันตีลอกโคตรเก่งเลย นะครับเอาเหยื่อมาให้น้องเขา เหยื่อตกปลาผมมีนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้ละ เอามาให้เด็กๆใช้กัน นี่ครับตี เบสอย่างเก่งครับถ้าผมตีนะฟู่หมด <laughs> น้องตีเก่ง เอานะกลับก่อนนะครับ เย็นแล้วเดี๋ยวฝนตก เย็นแล้วครับตอนนี้ก็เดี๋ยวขอตัว ปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับก็ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์ให้กำลังใจกับน้าทีด้วยนะครับ วันนี้มากับน้าหนึ่งก็พอได้ตัวอยู่ครับแล้วเดี๋ยว ไปดูภาพนิ่งปลารวมนะครับเดี๋ยวจัดให้ดูนะครับผม โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ